คาร์เชอร์สวัสดีครับสำหรับคลิปวิดีโอนี้นะครับเป็นคลิปวิดีโอการ unbox ตัวเครื่องดูดฝุ่นของคาร์เชอร์รุ่น T10/1 นะครับ สำหรับลูกค้าที่ได้สินค้าไปแล้วนะครับแกะกล่องออกมา อุปกรณ์ต่างๆที่อยู่ด้านในกล่องครับก็จะมีอย่างที่เห็นบนนี้เลยนะครับ ผมขอเริ่มตัวแรกนะครับ ใบรับประกันสินค้าครับตัวนี้เป็นเอกสารการรับประกันตัวสินค้านะครับตัวสินค้ารับประกัน1ปีนะครับคุณลูกค้าสามารถลงทะเบียนการรับประกันสินค้าได้2วิธีนะครับวิธีที่1คือกรอกรายละเอียดลงในใบรับประกันสินค้านะครับส่วนหนึ่งคุณลูกค้าเก็บไว้อีกส่วนหนึ่งคุณลูกค้าส่งกลับมาที่บริษัททางไปรษณีย์นะครับส่วนอีกวิธีหนึ่งบริเวณนี้จะมีอีเมล มีเว็บไซต์ของ KarcherTH นะครับ คุณลูกค้าสามารถเข้าไปที่เว็บไซต์ KarcherTH นะครับ scroll down ลงมาด้านล่างนะครับลงทะเบียนรับประกันสินค้าได้ผ่านออนไลน์เลยนะครับ ถัดมาครับ ตัวคู่มือการใช้งานตัวเครื่องนะครับเปิดมาหน้าที่2ครับจะเป็น รูปภาพนะครับบอกถึงอุปกรณ์ที่มีอยู่ภายในนะครับแล้วก็วิธีการต่ออุปกรณ์ต่างๆของตัวเครื่องไว้ให้เสร็จแล้วนะครับทำความเข้าใจง่ายๆดูง่ายๆเป็นรูปภาพนะครับ ครับสำหรับตัวเครื่องดูดฝุ่นรุ่น T10/1 นะครับเป็นเครื่องดูดฝุ่นที่ใช้ในงานอุตสาหกรรมเป็นหลักนะครับซึ่งมีความทนทานรองรับการใช้งานได้เป็นเวลานานๆนะครับสำหรับจุดพิเศษของรุ่นนี้นะครับหนึ่งเลยคือเป็นเครื่องที่ใช้ พลาสติกที่มาจากการรีไซเคิลอยู่ 45% นะครับ ตัวเครื่องมีความเงียบมากอยู่ที่ 52 เดซิเบลนะครับกำลังวัตต์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 580 วัตต์เท่านั้นเองแต่ได้กำลังดูดอยู่ที่ 185 เมกะปาสคาลซึ่งแรงมากนะครับ สำหรับตัวเครื่องนะครับมีการออกแบบให้ตัวเครื่องมีรูปทรงเป็นสี่เหลี่ยม แบบนี้นะครับ แข็งแรงทนทานมือจับด้านบนพับมาทางขวาได้ทางซ้ายได้นะครับสวิตช์ปิดเปิดครับอยู่ด้านบนตัวเครื่องด้านหน้าบริเวณตรงนี้กด1ครั้งเครื่องติดกดอีกครั้งเครื่องดับนะครับ สำหรับตัวสายไฟรุ่นนี้มีมาให้ยาวถึง 12 เมตรนะครับอยู่ด้านบนตัวเครื่อง ซ่อนอยู่ด้านในนะครับ สามารถดึงออกมาใช้งานได้เลย ใช้งานเสร็จครับม้วนเก็บเข้าไปมีโลม้วนเก็บสายไฟบริเวณตรงนี้นะครับเป็นโลม้วนแบบเมนวลนะเพื่อป้องกันความเสียหายจากการใช้งานนะครับเพื่อความทนทานเพื่อรองรับการใช้งานหนักในอุตสาหกรรมนะครับ สำหรับตัวด้านข้างตัวเครื่องครับจะมีตัวล็อก เปิดมี2ด้านนะครับ นี่ เปิดล็อกเพื่อเปิดเอา ส่วนที่เป็นหัวมอเตอร์แยกออกจากตัวถังนะครับโอเค ตัวถังออกแบบมาด้วยความแข็งแรงพลาสติก หนาเป็นโพลีพรอพิลีนนะครับตัวล้อด้านหลังขนาดใหญ่รองรับน้ำหนักได้ดีแล้วก็ลื่นมากด้วย ส่วนล้อด้านหน้า2ล้อเป็นล้อที่เอาไว้เลี้ยวนะครับตามการใช้งานของเรานะครับ โอเค ด้านบนของตัวหัวมอเตอร์นะครับ บริเวณนี้จะมีไส้กรอง สำหรับเครื่องดูดฝุ่นของคาร์เชอร์จะมีจำนวนไส้กรองเยอะนะครับ หลักๆแล้วเราจะมีจำนวนไส้กรองอยู่3ชั้นชั้นแรกคือบริเวณนี้ที่ผมกำลังจะถอดให้ดูนะครับวิธีการถอดคือมีตัวล็อกอยู่บริเวณนี้ถอดออกมาตัวนี้เป็นตัวกรองหลักหรือ main filter 1ตัวนะครับตัวนี้เป็นวัสดุโพลีเอสเตอร์เราสามารถล้างน้ำทำความสะอาดได้นะครับ ถัดมาอีกจุดหนึ่งครับ ตัวนี้เป็นไส้กรอง อีกชั้นหนึ่ง สำหรับกรองฝุ่นก่อนเข้ามอเตอร์เป็นไส้กรองชั้นที่3นะครับตัวนี้ชั้นที่2ตัวนี้ชั้นที่3แล้วส่วนตัวชั้นที่1ก็คือถุงเก็บฝุ่นครับ ในแพ็กเกจในกล่องนะครับมีถุงเก็บฝุ่นมาให้นะครับถุงเก็บฝุ่นเป็นถุงเก็บฝุ่นแบบโพลีเอสเตอร์นะครับหรือเราเรียกว่า feed นะครับเป็นถุงเส้นใยสังเคราะห์ มี จำนวนชั้นที่อยู่ด้านในเนี่ย3ชั้นซึ่งสามารถกรองสิ่งสกปรกที่ขนาดเล็กไม่เท่ากันได้นะครับป้องกันการอุดตันบริเวณพื้นผิวของถุงเก็บฝุ่นสามารถเก็บความจุได้เต็มที่อย่างตัวนี้10ลิตรเก็บได้เต็มที่10ลิตรเลยนะครับแต่เป็นถุงแบบใช้ครั้งเดียวแล้วทิ้งนะครับ ตัวถุงตัวนี้เราจะประกอบไว้ที่ตัวเครื่องเดี๋ยวจะประกอบให้ดูนะครับเดี๋ยวจะโชว์ให้ดูอีกหนึ่งตัวคือไส้กรองที่อยู่ด้านหลังครับเป็นไส้กรองทางออกนะครับอยู่บริเวณนี้ เป็น exhaust filter นะครับ อยู่ด้านหลัง นี่ โอเคผมมองไม่เห็นขอ อึ๊บอึ๊บ ถอดออกมาก็จะมีฟิลเตอร์อยู่ด้านในตัวนี้เป็นไส้กรองหรือเป็นฟิลเตอร์แบบธรรมดานะเป็นโพลีเอสเตอร์นะครับลักษณะนี้ สามารถล้างน้ำทำความสะอาดได้นะครับหรือถ้าคุณลูกค้าในกรณีที่อยากได้ไส้กรองที่มีความละเอียดมากเพื่อป้องกันลมที่ระบายออกด้านหลังเครื่องให้มี ไม่ให้มีสิ่งสกปรกเจือปนหรือให้แอร์มันสะอาดให้ลมมันสะอาดเราสามารถเปลี่ยนสเปคเป็น HEPA filter ได้แล้วก็ติดตั้งเข้าไปที่ตัวเครื่องด้านหลังนี้เลยนะครับโอเค การประกอบกลับเข้าไปก็ง่ายๆครับดันลงไปนะครับกดล็อกเข้าไปที่ตัวเบ้าของมันนะครับปิดฝานะครับ แค่นี้นะครับ เรามาเริ่มประกอบตัวถุงเก็บฝุ่นนะครับ ตัวถุงเก็บฝุ่นเนี่ยอยู่บริเวณนี้นะครับวิธีการคือหันหน้าเครื่องไปด้านหน้าก็หันถุงเก็บฝุ่นไปด้านหน้าเหมือนกันนะครับหลังจากนั้นวางลงไป แบบนี้ด้วยรูปทรงเครื่องมันเป็นสี่เหลี่ยมอยู่แล้วนะครับการวางถุงก็จะง่ายมากเลยไม่ยุ่งยากนะครับหลังจากนั้น นำตัวช่องที่ต่อของถุงเก็บฝุ่นต่อเข้ากับตัวช่องต่อ ของตัวถังนะครับเสียบเข้าไปเลยนะครับ เมื่อเสียบเข้าไปแล้วลักษณะถุงก็จะเป็นลักษณะนี้ แบบนี้เลยนะครับโอเค หลังจากนั้นเราประกอบตัวไส้กรองจุดต่างๆกลับเข้าที่เดิมก่อนนะครับ ไส้กรองมอเตอร์ใส่เข้าไปนะครับใส่ง่ายๆมีล็อกอยู่4เขี้ยวนะครับ ไส้กรองหลักหรือ main filter นะครับประกอบกลับเข้าไปนะครับ แค่นี้เรียบร้อยแล้ว วางหัวมอเตอร์ลงไปนะครับ ล็อกตัวล็อกทั้งสองด้าน เรียบร้อยนะครับง่ายมากนะครับสำหรับการใช้งานตัวเครื่องตอนนี้ตัวเครื่องดูดฝุ่นเราพร้อมแล้วนะครับทีนี้มาดูอุปกรณ์ที่มากับตัวเครื่องหรือมาในเซตนะครับ เราจะมีสายดูดฝุ่น มาให้1เส้นนะครับ วัสดุที่มีความทนทานมากนะครับ ความยาวของตัวสายดูดเนี่ยยาวอยู่ที่2เมตรเลยนะครับทำให้เราใช้งานในรัศมีวงกว้างได้กว้างมากนะครับ ตัวสายเนี่ยจะแยกมาลักษณะแบบนี้นะครับ ด้านหนึ่งมีคลิปสีเหลืองเดี๋ยวตัวนี้จะต่อกับมือจับนะครับ ส่วนด้านที่เป็นดำๆไม่มีสีตัวนี้จะต่อเข้าที่เครื่องนะครับ การต่อเข้าที่เครื่องง่ายมากครับเราเสียบไปที่เครื่องตรงๆเลยแล้วดันให้ดังแกลก เข้าแล้วนะครับส่วนเวลาถอดออกง่ายครับเรากดปุ่มสีเหลืองตรงนี้ บริเวณนี้นะฮะกดปุ่มสีเหลืองหลังจากนั้นก็ดึง สายออกมาได้เลยดึงท่อออกมาได้เลยแค่นี้เองง่ายมากนะครับ ถอดเข้าถอดออกง่ายครับสำหรับปลายด้านนี้ที่มีตัวคลิปพลาสติกสีเหลือง จะต่อกับมือจับนี่สำหรับรุ่นนี้ครับมือจับที่มีมาให้ครับนี่ออกแบบมาเข้ากับมือจับถนัดมือมากแล้วก็มีคลิปตรงนี้ที่เป็นยางนะครับป้องกันการลื่นไถลในการจับนะครับ วิธีการคือเราต่อด้านนี้นะครับต่อด้านนี้ เสียบลงไปเล็งให้ตรงกันนะครับ ดังแกลกก็ถือว่าแน่นแล้ว ปึ๊บเรียบร้อย เวลาเราถอดออกก็บีบทั้งสองข้างนะครับมันจะมีสองข้างเนาะ เราบีบได้เลยบีบแล้วถอดออกได้เลยครับ เมื่อใส่ไปแล้วครับเราจะไม่ถอดออกก็ได้เราอาจจะถอดในกรณีที่มีเกิดการอุดตันอยู่ในสายเราก็สามารถถอดออกมาทำความสะอาดภายในสายได้นะครับ ถัดมาครับ เครื่องดูดฝุ่นเวลาใช้งานเรายืนใช้นะครับมันก็จะมีตัวท่อมาให้2ท่อนนะครับ2ท่อนนี้ยาวท่อนละ50เซนนะครับรวมกันเป็น1เมตรพอดีนะครับเป็นท่อสแตนเลสเงางามสวยและทนทานนะครับ เสียบท่อลักษณะนี้นะครับหลังจากนั้นนำท่อมาต่อเข้ากับมือจับ แบบนี้นะครับหลังจากนั้นปลายท่ออีกด้านหนึ่งครับเดี๋ยวเราจะไปต่อกับหัวดูดฝุ่นที่ไว้ดูดบริเวณพื้นนะครับถัดมาครับหัวดูดครับก็จะมีมาให้นี่หัวดูดพื้นหน้ากว้างนะครับ ความกว้างของมันอยู่ที่ 23 เซนนะครับ ที่หัวดูดพื้นจะมีฟังก์ชันการใช้งานอยู่ 2 ฟังก์ชัน สำหรับดูดบนพื้นแข็งทั่วๆไป เช่นกระเบื้องเซรามิก หินอ่อน พื้นปูนอะไรต่างๆที่เป็นพื้นแข็งนะครับ ส่วนอีกฟังก์ชันหนึ่งสำหรับดูดฝุ่นบนพรมนะครับสำหรับการดูดบนพื้นแข็งนะครับ เราจะต้องเอาขอบแปรงที่อยู่ด้านในตัว หัวดูดนี้ออกมาด้วยวิธีการใช้เท้าเหยียบได้เลยครับ ตรงสวิตช์ตรงนี้ เหยียบปุ๊บ แปรงจะออกมาแล้ว สำหรับดูดพื้นแข็ง ตัวแปรงจะช่วยในการ ขัดสีหรือขัดถูสิ่งสกปรกที่เหนียวติดบนพื้นให้หลุดออกและลมก็จะดูดเก็บเข้าไปนะครับสำหรับบนพื้นพรมเราจะหุบแปรงตรงนี้ขึ้นไปข้างในเข้าไปข้างในตัวหัวดูดนะครับ วิธีการก็คือเหยียบ มันจะหุบขึ้นไปเองอัตโนมัติเลยสำหรับแนบกับพรมได้เป็นอย่างดีนะครับ หน้าดูดบริเวณด้านในนี้เราเปลี่ยนสเปคใหม่สำหรับรุ่นใหม่รุ่นนี้เราใช้วัสดุที่เป็นพลาสติกครับเพื่อป้องกันริ้วรอยที่เกิดกับพื้นไม้ได้อย่างดี อย่างเช่นพื้นปาเก้นะครับหรือพื้นลามิเนตที่เป็นพื้นไม้ไม่อยากให้มีเหล็กไปเสียดสีและเป็นรอยนะครับ ตัวนี้เราอัปเกรดเป็นแบบพลาสติกและไม่เป็นรอยแน่นอน แล้วก็ล้อรับน้ำหนักเป็นล้อยางขนาดใหญ่ ป้องกันการเกิดรอยได้เป็นอย่างดีนะครับ ฟังก์ชันอีกส่วนหนึ่งครับของตัวมือจับครับ ในกรณีที่เราดูดฝุ่นบนพื้นพรมนะครับ แล้วเกิดการหนืดด้วยตัวเครื่องแรงดูดมันเยอะมาก ถ้าเกิดการหนืดเราสามารถระบายลม แรงดูดออก เพื่อช่วยลดความหนืดบนพื้นพรมได้นะครับ แต่ คลิกนะครับแนะนำครับ มันเปิดได้ 3 ระดับ แต่เราเปิดแค่ทีละระดับก็พอ แค่ระดับแรกเนี่ยมันก็เริ่มเบามือแล้วนะครับ ถ้าเราเปิดเยอะบางทีฝุ่นอาจจะเข้าหน้าเรานะครับ นอกเหนือจากนั้นครับ ตัวเครื่องครับด้านบนยังมีช่องสำหรับเสียบอุปกรณ์เสริม บริเวณตรงนี้ ไม่แน่ใจว่ามองเห็นไหมในวิดีโอนะครับ เดี๋ยวผมจะหยิบมาให้ดู1อัน รุ่นนี้แถมมา1อันเป็นหัวดูดหน้าแคบครับ เสียบไว้ตรงหัวได้เลยนะครับ นอกเหนือจากนี้ครับอุปกรณ์เสริมอื่นๆนะครับ คุณลูกค้าก็สามารถต่อเข้ากับตัวเครื่องดูดฝุ่นได้เลย ไม่มีปัญหาต่อได้ง่ายมากนะครับ โอเค ครับสำหรับเรื่องของการใช้งานครับ คุณลูกค้าต่ออุปกรณ์เสร็จแล้วนะครับ ก็เปิดเครื่องแล้วก็ใช้งานได้เลยนะครับ ส่วนในกรณีที่ใช้งานเสร็จเรียบร้อยแล้ว ตัวเครื่องเนี่ยมีตำแหน่งการวางอุปกรณ์ไว้ที่ตัวเครื่องแล้ว อย่างเช่น ตัวหัวดูดแหลมเมื่อกี้ที่ผมหยิบให้ดู อันนี้คือเสียบไว้ที่ตัวเครื่องได้เลย ถ้าคุณลูกค้ามีเพิ่มอีกฝั่งหนึ่งก็จะมีจุดที่วางเหมือนกันนะครับ ส่วน หัวดูด พื้นและก้านเราสามารถเสียบไว้ด้านหลังตัวเครื่องเมื่อเราใช้งานเสร็จแล้วแบบนี้นะครับ แบบนี้เลยเสียบไว้ด้านนี้ได้เลยนะครับ ส่วนตัวสายครับ ถ้าเราไม่อยากให้มันเกะกะครับ เราสามารถ ม้วนเก็บแบบนี้ บริเวณหัวด้านบนของตัวเครื่องจะมีจุดที่ล็อกสาย เราสามารถล็อกสายไว้แบบนี้ได้เลย นะครับ ส่วนสายที่เหลือนะครับถ้าเราจะไม่ เสียบไว้ข้างบนเราก็ใช้วิธีการล็อกสาย1ชั้นนะครับหลังจากนั้นสอดเข้าไปนะครับแล้วก็เหน็บไว้แบบนี้ก็ได้แล้วแต่การดีไซน์ของลูกค้านะครับตัวเครื่องออกแบบมารองรับการเก็บอุปกรณ์ที่ตัวเครื่องอยู่แล้วนะครับ โอเค เครื่องนะครับ ครับและนี่ก็คือทั้งหมดของเครื่องดูดฝุ่นคาร์เชอร์นะครับรุ่น T10/1 รุ่นใหม่ของคาร์เชอร์ครับสำหรับคลิปนี้ชอบกดไลค์นะครับใช่แชร์ให้ด้วยแล้วก็อย่าลืมกด Subscribe ให้ด้วยนะครับขอบคุณครับสวัสดีครับ